ขอเดชะ ขัตติยะองค์ภูมิพล โปรดดานดลพระราชทานนามา ราชภัฏ พร้อมใจศรัทธา
ค่ะก็มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเรานะคะซึ่งเติบโตมาจาก วิทยาลัยครูเชียงใหม่ ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาจนกระทั่งถึงปีปัจจุบัน 2557 นะคะก็นับรวมได้เป็นระยะเวลาทั้งหมด 90 ปีก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะผลิตบัณฑิตผลิตคนออกมาเพื่อรับใช้สังคมนะคะเป็นเวลายาวนานนะคะแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่ประสบผลสำเร็จอย่างมากมายนะคะก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เมื่อครบรอบ 90 ปีนั้นมหาวิทยาลัยก็จะจัดกิจกรรมที่จะเฉลิมฉลองตลอดทั้งปีโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 1-4 ธันวาคมนะคะก็เป็นช่วงที่จะรวบรวมจุดเด่นต่างๆของมหาวิทยาลัยมาไว้ในช่วงเวลานี้นะคะที่จะมีกิจกรรมพิเศษที่จะให้ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันบุคลากร อาจารย์ได้เข้ามาร่วมดำเนินกิจกรรมในโอกาสเฉลิมฉลอง 90 ปีจากวิทยาลัยครูสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
งามเอ่ยมหาวิทยาลัย ราชภัฏเชียงใหม่ แสนสี วิไลงามพร้อมฤทัยพราวตา ฟ้าแดนรักว่างหนักหนา ทั้งพานาแนวป่าไพรนภาสดใส เรืองรอง เมืองแม่